สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องครับผม โอ้ป๋าชาติก็มาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับป๋าเนี่ยสวัสดีครับผม
ฮะ
โอ้ป๋า
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
นี่ครับป๋าชาติเจริญทรัพย์
เสร็จแล้ว
สบายดีเนาะป๋านี่
โอ้สบายดีช่วงล่างไม่ค่อยดี
ช่วงแรกไม่ค่อยดี
เดี๋ยวต้องเปลี่ยน
โอ้แนวพังหรือเปล่าครับ
ต้องเปลี่ยน roller หน่อย
เอ่อครั้ง
เปลี่ยน ช่วงล่างไม่ค่อยดี
ครั้งก่อนได้เห็นป๋าเดินสามขาเลย
สี่ขา
สี่ขานะ
สี่ขา เอ้า
โอ้
เดียว
เออ
เออ
เสียเตอร์เสียเตอร์
โอ้ยตามไปอยากถ่ายลง
ลง
วันโบวันโบ
ลงไหน
จากเด้อ แถวนี้แหละแกวนแถวนี้
วันนี้ป๋าก็มารีวิว เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ
โอ้
ก็
เอาเลย
เอ้า เอฟ ซี ที่ ติดตามป๋าอยู่ก็นี่ครับ
จริงจริงครับ
นี่ครับเป็นไงบ้างครับรถคันนี้
ก็ก็รอดี
หล่อดีเนาะ
รอดี
อืม
ดูดูดีดูแข็งแกร่งบึกบึนดี
โอ้โห
แต่ก็ ราคาไม่แพง
ไม่แพงเนาะ นี่ครับ
ก็เป็นเป็นตัวเลือกของ
อ๋อ
อ่า แบบชาวบ้านเรา
เนาะ
คนไทยคนไทยเอฟซี
เป็นตัวเลือกของผู้ประกอบการรายย่อยๆนะ
ใช่ สามารถที่จะเลือกได้เยอะอ่ะตอนนี้มีเยอะเป็นสิบยี่สิบค่ายเนาะ
ครับ อืม
ที่ให้เลือกชอบแบบไหน ก็ เอาได้นะ
นี่ครับวันนี้ป๋า
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวปุ้นหน่อย
ข้าวปุ้นโอ้วันนี้มีข้าวปุ้นด้วย
หรือว่าข้าวปุ้นนะพี่น้องอีสานเรียกข้าวปุ้น
ครับ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นภาษาอังกฤษเรียกอะไร ขนมจีนเรียกอะไร
นี่ครับ
เอาเจ๊เจ๊ที่บ้านเจ๊หมดเลยนี่
ค่ะ
โอ้เจ๊รวยมากเลย
อืม
นะไหนไหนลูกสาวล่ะ
ป๋า
ไม่มีลูกสาวค่ะ
อ้าวเนอะ
เอา
มีแต่ลูกชาย
อ๋อมีลูกชาย
ค่ะ
ขายของ ของรีวิวให้
นี่ครับ ป๋าชาติ
โอเคเนาะอ่ะมีมีอะไรสอบถาม
เดี๋ยว
เริ่มจะร้อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคงรอรออีกอีกชุดหนึ่งนะ
อร่อยชุดหนึ่งเนาะ
อีกชื่อหนึ่งค่ะ
ครับ
อ่ะอย่างนั้นก็เชิญทาน
เดี๋ยวทานข้าวปุ้นก่อนทานข้าวปุ้นก่อนป๋า
ครับครับครับ
ขนมจีนก่อน
เดี๋ยวดับเครื่องตัว
อะไรติดสติ๊กเกอร์มาไหมครับวันนี้เนี่ย
โอ้ยข่อยลืมสติ๊กเกอร์
เอา
อ่า
แม่นบอ
น้องหวาน มีอยู่สามใบข่อยลืมข่อย
เอา
ผม
ลืมคิด
ไปให้ถึง
ใบเดียวผมใบเดียว
ว่ามันเบิด
จะเอาไปให้ถึงสงขลาเลยนะ
ว่า ไอ้เพิ่น
อ๋อ
เดี๋ยวเจ้าสาวทีหลัง
ป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวขอใบเดียวติดคันนี้ก่อน
เนี่ย
เออ ให้ป๋าเจิมเลย
เดี๋ยว ไอ้นั่น เดี๋ยวไปให้ที่บอวันหลังครับผม
เออ
โอ้ยมีสองใบซื้อเลยไอ้หวานนี่ก็ส่งไปให้มั้ง
โอ้
ฮะไอ้น้องหวาน
ใบหนึ่งเอาใบหนึ่งก็ได้
เออเดี๋ยวป๋าเจิมคันนี้หน่อย
อ่าอ่าเออใครจะใครจะขึ้นไปติดล่ะ
อ้าวป๋าอาทิตย์นะ
ขึ้นไปได้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวตก
ให้หวานไหม
ให้ ให้ให้ให้วัยรุ่นเลยเรียกวัยรุ่นมา
ฮะ
ติดนี่คันนึงแล้วให้หนูอันนึงใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้
เอา
ส่งคลิปไปให้ เมื่อไว้แถวที่บ้าน
เอ๊ะ
ไปทางนู้นเลยเหรอ
ขากลับไง
นี่ครับทิกเกอร์สวยๆครับผมจาก
เอ้ยไปกินกาแฟบ้านพี่
ป๋าชาติป๋าชาตินะครับ
พลาดเลยครับผมไม่ได้เลยเนี่ย ชาติเจริญทรัพย์ครับ
เอ๊ะ น่าจะจะมาใหม่นะตัวเนี้ยรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ป่ะ
ครับรุ่นใหม่
โอ้สวยงามครับ
นี่ครับ
คนถือก็สวยครับพี่น้อง
โสดไหม
อ่ะเราเอาไปติดเลย
เดี๋ยวติดครับเดี๋ยวติดป้ายหนึ่งเดี๋ยว
ไป ติดตรงไหนอะ
อ่าเดี๋ยวค่อยหาที่ติดแล้วกัน เดี๋ยวได้ติ๊กเกอร์ติดรถแมคโครนะครับ
สวยๆครับ
สติ๊กเกอร์ตัวใหม่
น่าจะทำมาใหม่ครับ
วันนี้แกติดมาสองแผ่นครับ
เออเอา
อันไหนผู้ขับเทเลอร์
เอา
ใครขับเทเลอร์
ป๋า ทานข้าวก่อน
อ๋อ จะนอนเนี่ย
เดี๋ยวมาดู
ครับครับ
เมนูเราวันนี้ มีอะไรข้าวปุ้นป่ะป๋า
โอ้ย โทษที ไก่ใช่ไหม
อ่าฮะ ไก่ดิ
โอ้กินไก่
โอ
กินไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อยังเจ็บขา
้
หมอห้ามหมอเป่าห้ามไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
อยู่เหรอ
ผมไม่ไม่ซีเรียส
ห้ามไม่ให้กินไก่
เอาแล้วมี
หมอเป่าหมอเป่ามาหมอเป่าสั่ง
หมอเป่าโอ้ย
นี่ครับถ้าถ้าเจ็บ
ไข่ไก่ ปลาทู
ใช่ครับ แล้วก็หน่อไม้
ใช่ใช่ ไม่งั้นมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าป๋าไอ้ นั่งก่อน
โอ้ผมกินผลไม้นี่ ไม่ผมก็กินข้าวมาแล้วแหละ
ไอ้ป๋าเล่าเหตุการณ์หน่อยที่ที่ขาไปอะไรยังไง
เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย
ไปพลิกบ่
นี่นี่หนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเนี่ยบวมแล้วเนี่ยเบ่งมาอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เป็นไร
เวลาเดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาหรอกคือแกพลิกตกหลุมพลิกมัน
ตกหลุมใช่พลิก
แพง
พลิกแพลง
พลิก
กระดูกร้าวไหมคะ
ไม่เป็นไรเอ็กซเรย์กระดูกปกติ วันที่แปดวันนี้ที่แปดใช่ไหม
ดีขึ้นนะ บวมอยู่
หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนแล้ว
ใช่ เก้าแล้ว
เนี่ยหนึ่งเดือนกับหนึ่งวัน
โอ้ย
นี่ดีขึ้นแต่ก่อนแต่ก่อนเดินไม่ได้
อืม
ตอนใช่นี่ดูดูฝั่งนี้นี่
โอ้นี่
ถ้าเราเอาเอาขาลงลงพื้นเยอะๆมันมันจะมันจะบวมตรงนี้
เออ
แต่ถ้านอนนอนโทษนะนอนสูง
บวมบวม
ยกสูง
นี่ไม่เป็นไร
ไปพลิกถ่ายคลิปบ่
ใช่ใช่วิ่งตามรถเกี่ยวแล้วมันสะสมมานะ
อ๋อ
แล้วก็รถรถตีดินอะไรลุยแล้วก็มาเจอแมคโครแมคโครก็ดินมัน
อ๋อ ครับครับผู้คลื่นเนาะ
เราเดิน พลิกเดินพลิก
อืม
ดีขึ้นแล้วนี่เหยียบได้ลงได้
เอาเอฟ ซี ที่ติดตามป๋าก่อนตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นโดยลำดับ
น่าจะวิ่งพอดีหน้ารถเกี่ยวข้าว
อืม
วิ่งตามรถเกี่ยวได้
เดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วย
เดี๋ยวจะใส่
เออ
ถุงเท้าหนาๆ
เออ
ใส่หุ้มปกติก็ใส่ผ้าใบนะแต่มันเอาไม่อยู่
ครับครับ
เอาไม่อยู่
เอาหมูนี่หมูมีหมูไหมเหรอ
โอ้ไม่ไม่ผมผมไม่กินหมูคนนะ
เอาอิสลามบ่
ไม่ชอบ
อ๋อ
คือถ้าผมจะกินปลา
กินปลา
พวกอาหารญี่ปุ่นพวกปลากระป๋องเนี่ย
ปลาติดคุก
บ้าบ้าเงี้ย
เอาเน็ตมีมาม่าเต็มเลย
ไม่ไม่จะกินอันนี้นี่นี่จะกินไอ้ ลำไยหน่อย
อ่า
โอ้ มีเครื่องดื่มด้วยช่วงนี้เข้าพรรษา
ครับ ใช่ใช่
หนึ่งหนึ่งเดือนแล้วไม่ได้กินโออิชิ โอ้ยชี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
หมอหมอบอกสั่งเลย
ห้ามบอก
หมอสั่ง
ห้ามหมอ
แต่
ห้ามเลย
เป่าอ่ะ
แต่ไก่แต่ไก่ห้ามกินกันนะไก่
หมอ
ห้ามห้ามเด็ดขาดเลย
ไข่เนี่ย
ป๋าหมอเป่าหมอโบราณบ่ เป่าหมอเป่าอ่ะ
อ่าหมอหมอบ้านๆนะ
อ๋อ
เอายา
อ่า
ถ้าบ้านเราเรียกว่าอะไรนะจอร์ด
นี่นี่ กว่าจะเย็นนี่คอยดูเด้อไปเดินบ่อย
เออ
<laughs> ตึงมาเลย นี่นี่
เออ
ประมาณนี้ ได้ไม่เป็นไร
นี่ครับ ก็ ป๋าก็แวะมา เยี่ยม ลูกทีมลูกทีมนะครับลูกทีมก็มารีวิวรถแมคโครด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ไปรีวิวรถเกี่ยวแล้วฮะ
นี่ เกี่ยวขายบ่
นี่ครับอืม
มีใครขายรถเกี่ยวบ้าง
นี่ครับ
โอ้อันนี้
ป๋า
โอ้มีใครกินหรอ
ชาติเจริญทรัพย์นะครับผม
มีไหมเนี่ย
แน่สติกเกอร์นี่
โอ้ใครดูดน้ำจนหมด
ป๋า
โอ้ ดูดน้ำจนหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียหรือเปล่า
น้ำเติมหน่อย
สติ๊ก ไอ้สติ๊ก
เติมเติมเติมตัวนะ
อ่า
อันนี้รุ่นใหม่ป่ะครับ
รุ่นใหม่วะทำไม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่เลยล่าสุดเลย
อ๋อนี่
มันมีอยู่บ้านแต่ว่ามันหมดลืมลืมหยิบใส่รถมา
โอ้สามเอ็มเลยเนี่ยเนาะ
อ๋อ ปุ้ยสติกเกอร์บุรีรัมย์
ไปเลย ใช่ใช่
เอา นี่ครับชาติเจริญทรัพย์ Facebook ไลน์ ตามนี้เลยครับ
จำเลย
นี่
เสียนุ้ยพันล้าน
นี่ครับก็ยังไง
โอเคก็ถ่าย
ติดตาม
ดีไหมดี
พี่ก็ด้วยนะครับ
นะ แล้วกินข้าวยัง
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยนะ
เดี๋ยวถึงเวลาหน้าเกี่ยวก็ค่อย
อ๋อ ค่อยว่ากันเนาะ
ตระเวนครับตระเวน
จะได้เกี่ยวไหมพี่นี่
ฮะ
จะได้เกี่ยวไหม
ก็ดูดิข้าวยังไม่ขึ้นเลย ผม
ฝนไม่มา
ผมตัดไป
อืม
รอบหนึ่งแล้วเนี่ยฝนไม่มาเลยอ่ะ
ฝนไม่มา
นี่ครับ เอายังไงก็ขอให้ป๋าดูแลสุขภาพด้วยครับผมยังไงก็
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ครับฝากไปถึง เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามนะครับยังไงก็ติดตามช่องผมช่องป๋าด้วยก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
ครับสวัสดีครับ มา ใช่ใช่ โอเคครับ
นี่ ก็ นานๆจะได้เจอนะครับเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่นะครับ
ครับ เอาใส่ถุงเท้าคืน
ตื่นเช้ามาก็ออกคนละทางแล้วครับก็ได้เจอกันก็ เอามาฝากเพื่อนๆนานๆทีนะครับ
นานๆเจอกันทีนึง เฮ้ยถ้าผ่านไปก็ไปบ้านพี่เลย
ครับครับผมครับป๋า
ไปร้องเพลงเก่งเปล่า
ฮะ ซีซอเป็น
เสียนุ้ย สีซอนี่
กันตรึม
สีซอให้ให้ใครฟัง ไอ้ง่วง โบราณบอก
นี่ครับ
ร้องเพลงไง
ครับ
ร้องเพลงเก่งไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป็น
โอ้ยจะไปร้องเพลงกับพี่
แลเป็น
นี่อะไรแบบ โอ้นวลน้อง นี่บอก แม่ทองพันช่าง
นี่ครับ
วันละกักวันละแบบ
อืม
ถ่ายอยู่บ้านนี่
เอ่อทาย
โอ้หาเลยงั้นนี่ดังเลย
<laughs>
ผมกล้าได้ไหม
นี่ครับเอา
อ่ะโอเค
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณป๋าด้วยครับวันนี้มา
ครับสวัสดีครับ
รีวิว เอ็กซ์ เอ็ม จี ของ เจ แคท อย่าลืมครับติดตามช่อง YouTube ของ เจ แคท ด้วยครับมีช่องแล้วนะครับ
อ้าว เดี๋ยวไปทำ
ทำช่องมาก็อยากให้ถึงพันก็ยังไม่ถึงพันเลยครับช่องเจ๊ไง นี่
อันซังกระปุ้นเรียบร้อยป่ะ
นี่ครับผมขอบคุณมาก